กราบสวัสดีครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่พ่อได้ปลาไหลนั่นแหละครับ เหลือก็เลยวันนี้จะมาทำเมนูห่อหมกปลาไหลครับ เมนูนี้หากินยากครับ ไม่ค่อยมีคนทำแล้วครับเดี๋ยวนี้ ช่วงนี้ก็กลับเข้าสู่โหมดทำงานแล้วแหละครับ ก็หลายคนเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ อันดับแรกผมก็จะมาเก็บใบยอนี่แหละครับ วันนี้หมกปลาไหลจะใส่ใบยอด้วยครับ ข่าตะไคร้ผมเอาในสวนนั่นแหละครับ เมื่อผมได้ข่าตะไคร้แล้วผมก็เอามาล้างในน้ำบ่อโบราณนั่นแหละครับ อายุประมาณ 50-60 ปีแล้วครับ น้ำบ่อนี้ บรรยากาศหลังบ้านก็อีกเช่นเคยครับ น่าจวดมากเลยครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคในการล้างปลาไหลไม่ให้คาวครับ นี่ใส่เกลือลงไปเยอะๆแล้วครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูนี่แหละครับ ล้างไปอีกที แล้วก็คลุกเคล้าเนื้อปลาไหลแบบนี้ครับ แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาล้างสักสองน้ำครับ เป็นอันว่าเสร็จครับ มาครับ วัตถุดิบวันนี้ก็มีกระชาย ข่าตะไคร้ เปลือกมะกรูด ไข่ไก่ กระเทียม หอมหัวแดง แล้วก็กะทิครับ แล้วอย่าลืมแป้งข้าวเจ้าด้วยนะครับ ส่วนมะกรูดผมก็จะใช้แค่เปลือกนะครับ ลูกเราไม่ใช้ครับ ใช้แค่เปลือกอย่างเดียวครับ วันนี้ผมจะหั่นทุกอย่างให้ละเอียดนะครับ วันนี้ไม่ได้โขลกครับ จะใส่เครื่องปั่นเลยครับ เพราะว่าถ้ามัวแต่โขลกผมว่าแสงน่าจะหายครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปออกมาจะไม่สวยครับ มาครับ อันดับแรกเราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนี่แหละครับ แล้วก็ไข่สักสองฟองครับ น้ำปลา ผงชูรส รสดี แล้วก็น้ำปลาร้าครับ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วก็เทปลาไหลลงไปเลยครับ เมื่อเราเทปลาไหลลงไปแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างนั่นแหละครับ ให้เข้ากัน แล้วผมจะหมักไว้สัก 10 ถึง 15 นาทีครับ เมื่อเราหมักปลาไหลจนได้ที่แล้ว เราก็มาตั้งหม้อที่จะนึ่งนั่นแหละครับ ก่อนตักปลาไหลใส่หมกหรือใส่กระทงก็ใส่ใบยอรองลงไปก่อนนะครับ จะได้หอมๆ ผมจะทำการนึ่งสัก 20 นาทีครับ ผ่านไป 20 นาทีเร็วเหมือนโกหกเลยครับ นี่แล้วก็มาเติมน้ำกะทิลงไปแบบนี้แหละครับ เสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โจเดอเนาะแม่แซมสายโจจาสเมเอียนหนึ่งโดมาครับ พ่อแม่พี่น้องมากินหมกปลาไหลด้วยกันครับ
มา วันนี้ โอ้ นี่ นัวๆ อย่างนี้เลยครับเนี่ย หมกปลาไหลก็เป็นเมนูที่ยายดอนเขาบอกว่าลองทำดูอร่อย ก็ถามสูตรจากยายดอนนี่แหละครับ เดี๋ยวเอาไปให้ยายดอนหนึ่งถ้วย เดี๋ยวมาชิมดูว่าจะแซ่บเหมือนยายดอนบอกไหมครับ แซ่บมาก แต่ว่าต้องปรับปรุงอีกนิดนึง อันนี้ถือว่าลงตัวอยู่ครับ ถ้าคนชอบหมก แต่ผมน่าจะใส่แป้งน้อยไป จริงต้องใส่เยอะ แล้วผมเน้นพริกแกงเยอะไปหน่อย ก็เดี๋ยวมีโอกาสไปใส่ลั่นอีกก็น่าจะได้ครับ น่าจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับปรุงสูตรใหม่เนาะ มาครับ นี่ จวด ถ้าชอบแนวทางนำเสนอคลิปแบบนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ